พอพูดถึงเรื่องโควิดปุ๊บเนี่ยมันอดที่จะพูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้เพราะว่าคุณอนุทินเนี่ยก่อนหน้านี้ไปพูดนะไปพูดออกมาแล้วก็มีวลีออกมาอีกแล้วว่าโควิดเนี่ยมันกระจอก แล้วมันก็เป็นดราม่าซ้ำสองคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะคุณผู้ชมลองย้อนดูคลิปนี้กันก่อนฮะ
ค่ะ
โควิดมันกระจอกต้องรอวันนี้แหละครับ รอให้ท่านได้พิสูจน์ว่ามันกระจอกหรือว่าโควิดมันกระจอกต้องรอวันนี้แหละครับ รอให้ท่านได้พิสูจน์ว่ามันกระจอก เพราะว่าเราเตรียมตัวเอง โดยที่ทำให้มันเป็นโรคที่ เรารับมือกับมันได้ เมื่อทุกอย่างครบถ้วนหมดแล้วท่านเห็นไหมครับมันจะกลายพันธุ์อะไรก็แล้วแต่ขอให้มันยังเป็นไอโคโรนาไวรัส สายพันธุ์นี้สายพันธุ์ก็เรียกว่าสาย อะไรธรรมชาติแบบนี้ นะครับ ยังไงก็อยู่ ไม่ใช่เป็นโรคอื่นนะโรคอื่นก็ว่ากันไปอีกที แล้วทุกคนก็ไม่ต้องห่วงนะครับ วัคซีน ประเทศไทย ตอนนี้พร้อมครับ ไม่ได้เฉพาะปีนี้ครับปีหน้าทั้งปีครับจะฉีดเข็มสามเข็มสี่ถ้าจะมีเข็มห้าก็ฉีดให้ครับหมายว่า
นี่คือข้างหลังเนี่ยคุณอนุทินก็ขยายความให้แล้วแหละแต่ว่าตอนเริ่มเรื่องนี้เปิดประโยคมาเนี่ยโควิดเนี่ยมันกระจอก แล้วสื่อเนี่ยก็พากันพาดหัวว่า อนุทินเนี่ย ย้ำโควิดกระจอกซ้ำสองนั่นนู่นนี่อะไรกันไปใช่ไหมฮะแล้วคนก็วิพากษ์วิจารณ์เยอะว่าโอ้ยทำไมคุณอนุทินเนี่ยพูดอย่างนี้อีกละ
อืม
มันเหมือนเป็นการไปกรีดแผลเดิมซ้ำหรือเปล่าใช่ไหมแล้วทั้งที่แผลเก่าเนี่ยที่คนที่คนเขาเคยพูดถึงอ่ะจริงๆลืมไปแล้วไหมล่ะ
ค่ะ ค่ะ เกือบลืมละ
หลายคนอาจจะลืมไปแล้วใช่ไหมว่าคุณ
ใช่ใช่
อนุทินเคยพูดว่า
เคยพูดลักษณะนี้มาแล้ว
เออว่าโควิดมันกระจอกเนี่ยตอนนั้นน่ะ
อืม ค่ะ
ถูกทำคลิปล้อเลียนอะไรเยอะมาก
ค่ะ
คุณอนุทินนะฮะก็ได้ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมชี้แจงเรื่องนี้นะครับบอกว่าการให้สัมภาษณ์ถึงโควิด สิบเก้า แต่ละครั้งเนี่ยตนมักเน้นย้ำถึงสถานการณ์จริงเสมอโดยก่อนจะพูดคำว่าโควิดกระจอกได้นั้นเนี่ยต้องอธิบายให้ประชาชนเข้าใจเห็นภาพว่าคนไทยเข้าใจโควิดดีมากให้ความร่วมมือกันกับภาครัฐปฏิบัติตามมาตรการที่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยแนะนำอย่างดีทำให้เกิดทำให้การติดเชื้อภายในประเทศเนี่ยมันมีอัตราเฉลี่ยอยู่ที่ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
ค่ะ
กระจอกเนี่ยที่หมายถึงคือไวรัสมันทำอะไรคนไทยไม่ได้หากทุกคนเข้าใจและเรียนรู้ในการดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีรู้ว่าจะรับมือกับโควิดอย่างไรมันก็จะเป็นโรคกระจอกนี่คือสิ่งที่คุณอนุทินอธิบายเพิ่มเติมหลังจากที่มีดราม่าไปแล้ว
อืม
ในความหมายคืออย่างนี้
ค่ะ
คือไวรัสมันทำอะไรคนไทยไม่ได้
อืม
ถ้าทุกคนเข้าใจนะแล้วก็เรียนรู้ที่จะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยช่วยกันอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ คือก็เข้าใจนะในในในบริบทนะก็พูดยาวๆมาในมุมของอนุทินเองก็อาจจะมองเหมือนเป็นการให้กำลังใจว่าอ่ะโควิดสามารถรับมือได้อะไรประมาณนี้นะนะเพียงแต่ว่าพอใช้คำว่ากระจอกอ่ะสื่อก็
อ่า อืม ใช่มันมันมีแผลเดิมไง
ใช่ไหม ใช่สื่อก็
มันมีแผลเดิม
มาละเหยื่อโนช้ามาอีกแล้ววาทกรรมนี้มาอีกแล้ว
เออแต่แต่มันแต่มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นสไตล์
ค่ะ
มันเป็นลุคของคุณอนุทินน่ะที่เวลาการให้สัมภาษณ์อ่ะ
ค่ะ อืม
คือแกเป็นอย่างนี้แหละ
อืม
ทำนองนี้แหละเออถ้าอีกคนเข้าใจเขาก็เข้าใจแต่คนไม่เข้าใจเขาก็จ้องที่จะโจมตี
ค่ะ อืมโจมตี
มันมันก็เป็นดาบสองคมนะครับก็
ค่ะ
มันเป็นอย่างนี้จริงๆอ่ะ
อือฮึ
เผื่อทีมงานคุณอนุทินดูอยู่หรือคุณอนุทินดู TOPNEWS อยู่พอดี
ค่ะ
เราก็ก็ ให้ได้เห็นนะ
ด้วยความปรารถนาดีนะเนาะเพราะเคยเคยเคยมีบทเรียนมาแล้วนะเรื่องเรื่องวาทกรรมเรื่องคำพูดลักษณะแบบนี้
เออให้ได้เห็นว่ามันมัน เออมันมันเป็นดาบสองคมจริงๆฮะท่านครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะคือพูดถึงคุณอนุทินเนี่ยนะครับคุณอนุทินก็ยังกำชับอยู่ว่าให้ทุกพื้นที่เนี่ยคือจะต้องเร่งฉีดเข็มสามด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ฉีดเข็มสามเพื่อที่จะกระตุ้นภูมิแล้วคุณอนุทินก็ยืนยันว่าวัคซีนเนี่ยมีเพียงพอคือวันนี้นะฮะหลังจากที่คุณอนุทินเนี่ยคือลงพื้นที่ที่โคราชก็ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมนะนอกเหนือจากประเด็นเมื่อสักครู่นี้ที่เคลียร์ดราม่ากันไปก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยคือทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยคืออยู่ระหว่างการกระตุ้นฉีดวัคซีนเข็มที่สาม
ค่ะ อืม ค่ะ
ให้กับประชาชนอยู่นะฮะ
ค่ะ
การฉีดวัคซีนเนี่ยเป็นหน้าที่ของรัฐบาลในการดูแลและก็สร้างความปลอดภัยทางสุขภาพให้กับประชาชน
อืม
ซึ่งคาดว่าเราเนี่ยจะสามารถฉีดได้เกินหนึ่งร้อยล้านโดสในเร็วๆนี้
ค่ะ
แต่จะเดินหน้าฉีดต่อเนื่องทั้งเข็มที่หนึ่ง สองและสามเพื่อให้มั่นใจว่าประชาชนจะได้รับความปลอดภัย
ค่ะ
แล้วก็ยืนยันว่าวัคซีนเนี่ยมีเพียงพอและจะจัดสรรลงพื้นที่ต่างๆตามจำนวนประชากรอย่างเท่าเทียมและแม้การฉีดวัคซีนเนี่ยจะช่วยลดความเสี่ยงอาการรุนแรงและเสียชีวิตแต่ขอให้ป้องกันตัวเองทั้งการสวมหน้ากากล้างมือหลีกเลี่ยงสถานที่แออัด โอกาสติดเชื้อจะลดน้อยลง
อืม
คือก็ย้ำกันอีกครั้งนั่นแหละครับ
ค่ะ
เป็นสิ่งที่ ทุกคนทราบดีอยู่แล้วแค่ว่าการ์ดอย่าตก
ก็ต้องปฏิบัติตามด้วย
ใช่ไหมเอออย่าอย่าประมาทอย่าประมาทเพราะว่าสายพันธุ์โอมิครอนอะไรที่เข้ามาอีกเนี่ยก็
ค่ะ ค่ะ
แม้ว่ามีรายงานว่า มันแพร่เชื้อเร็วก็จริงแต่ว่าอาการเนี่ย ไม่ได้มากใช่ไหมไม่ได้มากเหมือนสายพันธุ์ที่มันระบาดอยู่ในไทยอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ประมาทไม่ได้
ประมาทไม่ได้เลยนะคะก็ต้องดูแลตัวเองดีๆนะคะรวมไปถึงคนรอบข้างด้วยแหละนะอ่ะอันนี้ก็พูดถึงเรื่องของโควิด
ครับ
สิบเก้านะคะ
นี่ เวลา